กรมควบคุมโรคร่วมกับคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดสตูลลงพื้นที่ตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายตามพรบควบคุม ผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสตูลครับ ที่ห้องประชุมสโตยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลนายแพทย์สมบัติพดุงวิทย์วัฒนานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดสตูลเพื่อชี้แจงการลงพื้นที่ตรวจสอบประชาสัมพันธ์และบังคับใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบพุทธศักราช 2560 ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูล
ซึ่งจากการลงพื้นที่นะครับก็พบว่าผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามกฎหมายเป็นอย่างดี และก็มีบางร้านนะครับที่ยังไม่ทราบถึงข้อกฎหมาย โดยทีมพนักงานเจ้าหน้าที่ก็มุ่งที่จะชี้แจง และก็กำกับให้กับร้านค้าทั้งค้าส่งและก็ค้าปลีก ได้รับทราบและก็เน้นย้ำว่ามีการเปลี่ยนรูปแบบของซองบุหรี่ที่จำหน่ายภายในท้องตลาด ขอให้ผู้ประกอบการนะครับสังเกตซองบุหรี่นะครับที่ได้จากตัวแทนจำหน่ายก่อนว่า ก่อนที่จะนำมาวางขายหน้าร้านนะครับสำหรับผู้ประกอบการทั้งร้านค้าปลีกผู้ที่จำหน่ายบุหรี่ซิการ์เรตนะครับรายย่อยก็จะมีบุหรี่ที่บรรจุอยู่ในซองแบบรูปแบบเก่าค้างอยู่นะครับก็ขอให้ร้านค้าปลีกติดต่อตัวแทนผู้ค้าส่งนะครับผู้ที่นำเข้าผู้ผลิตบุหรี่นะครับส่งคืนบุหรี่ซิการ์เรตแบบรูปแบบซองแบบเก่าด้วยนะครับ